จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญร่วมงานมหกรรม แห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ เก้า กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ชมขบวนแห่ช้างสุดอลังการ ขบวนช้างวาดลายบูชา เข้าพรรษา สักการะพระพุทธองค์ ช้างงาสวยงาม ประดับพระพุทธรูป และพระเกจิชื่อดังเมืองสุรินทร์ ขบวนช้างผ้าไหมงาม นามช้างใหญ่ ระบือไกลทั่วโลก ขบวนช้างน้อยน่ารัก และช้างเมืองสุรินทร์สุดยิ่งใหญ่ วันที่ สิบ กรกฎาคม พิธีมหากุศล ตักบาตรบนหลังช้าง ที่ยิ่งใหญ่แห่งแรกของโลก ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดี ศรีณรงค์จางวาง อย่าลืม วันที่ เก้า และ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ร่วมงานแห่เทียนพรรษา ชมขบวนช้าง และพิธีมหากุศล ตักบาตรบนหลังช้าง แห่งแรกของโลก ที่เมืองช้าง จังหวัดสุรินทร์